เรื่องกรณีของ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดา เรื่องเป็นรองประธานสภาเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
กรณี ก้าวไกลเขาจะประชุมกันวันที่
ค่ะใช่
23 วันนี้วันที่ 19 20 21 22 วันศุกร์ที่จะถึงนี้
ค่ะ
เมื่อวานนี้ ความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ในมุมของก้าวไกลเห็นนักข่าวถามคุณสิริกัญญาตันสกุล รองหัวหน้าพรรค คุณสิริกัญญาก็บอกขอบคุณคุณพิธาที่พูดว่าสิริกัญญาเป็นหนึ่งในนั้น ที่อาจจะถูกเสนอเป็นหัวหน้าพรรค แต่ ก็คือเป็นแค่หนึ่งในนั้นแต่ความเห็นส่วนตัวคุณสิริกัญญาก็เชื่อว่าคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน น่าจะมีความเหมาะสม
ค่ะ
อันนี้รอดูวันศุกร์นี้ถูกไหมน้องไบร์ท
แต่เหมือนตัวคุณชัยธวัฒน์ก็บอกว่าชอบเป็นเลขามากกว่าใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
อ่ะขณะที่มุมเมื่อวานนี้อดิศรเพียงเกตประธานวิปรัฐบาลเมื่อวานนี้ถึงขั้นบอกเลย อย่าเอาความขัดแย้งมายุ่งกับผมได้ไหม
อืม
หรือยังไงน้องไบร์ทมีเสียงหรือเปล่า มีเสียงไหม แล้วก็ยังบอกต่อไปด้วย กรณี ถ้าหมออ๋องปฏิพัฒน์ไม่ออกจากรองประธาน ก้าวไกลก็จะไม่ได้ประธานผู้นำฝ่ายค้านหรือยังไง
คือเป็นสิทธิ์ของหมออ๋องที่จะนั่งรองประธานสภาต่อหรือไม่ ก็เพียงแต่ถ้านั่งต่อก็จะไม่ได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านไปสำหรับก้าวไกล
ถามว่าถ้าจะไปขับออกจากพรรคก้าวไกล ปกติการขับใครออกจากพรรคมันต้องผิดร้ายแรง เอาเหตุผลอะไรไปขับ ทำหน้าที่ได้ดีเลยดิ
ยกเว้นเล่นละครซ่อนหา
ก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับผมถ้าให้ความเห็นไปก็เดี๋ยวจะหาว่า เราไป กระแสะอะไรท่านความสำคัญของผู้นำฝ่ายค้านมันมีความสำคัญในตามนัยยะของรัฐธรรมนูญ ถ้าขาดตำแหน่งนี้ไปโอกาสที่จะคัดสรร องค์กรอิสระ หรือทำหน้าที่ต่างๆในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเป็น shadow government เป็นรัฐบาลเงามันจะขาดหายไป ผมก็ไม่แทรกแซงว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนนะครับอันนั้นเป็นสิทธิ์ส่วนตัว ด้วยความเคารพอย่าดึงผมไปอยู่ในความขัดแย้งของท่านนะครับถ้าคุณปฏิพัฒน์อยู่เป็นผู้นำเป็นรองประธานก็พรรคก้าวไกลก็ไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน มีอยู่แค่นั้นครับโอ้ท่านมีความผิดอะไร ผมถามหน่อย คุณปฏิพัฒน์มีความผิดอะไรถึงจะขับออกจากพรรคถ้าสมาชิกคนใดคนหนึ่งออกจากพรรคนี่ต้องมีความผิดรุนแรง การที่คุณหมอ อ๋องว่าเป็นรองประธานมีความผิดเหรอครับ ผมก็ยังหาเหตุที่จะไปขับท่านออกจากพรรคไม่ได้ ยกเว้นว่าเล่นละคร ซ่อนหากัน
อ่ะ ท่านผู้ชมนี่ทุกเม็ดจริงๆขอบคุณมาก วันที่ 23 วันเสาร์
วันเสาร์
นับผิดวันที่ 19 วันอังคารแล้ว
ค่ะ
ก็ใช่ไหม
23 ก็จะเป็นวันเสาร์
วันเสาร์ขอบพระคุณมากมากันเต็มเลย
ค่ะ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวรอดูก็แล้วกัน
ค่ะ
ส่วนประเด็นกรณีทริปสิงคโปร์เมื่อวานนี้ คุณวันนอว่ายังไงน้องไบร์ท
ท่านประธานวันนอบอกว่าท่านเป็นคนอนุมัติเองนะคะ ให้คุณหมออ๋องเนี่ยไป คืออนุมัติไปแล้ว ถามไปที่ฝ่ายกฎหมายเนี่ยไปดูข้อบังคับต่างๆทำได้ค่ะ ใช้งบรองประธานสภาคนที่1เป็นการใช้ตามระเบียบเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มงานที่ตนเองนั้นรับผิดชอบดูแลทีนี้กระแสข่าวว่าไม่ได้ถูกเชิญนะเนี่ยตั้งงบแล้วก็ขอเข้าไปดูงานเอง เรื่องนี้ประธานวันนอบอกก็มันมีงบอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ตอนไหนเวลาไหน ให้มองไปที่ประโยชน์ที่จะได้รับมากกว่า แล้วพอกลับมาก็ต้องมาเขียนรายงานนำสสไปด้วยได้ น่าจะเป็นประโยชน์ต่องานที่ทำอยู่ แล้วตัวท่านก็ไม่กังวลด้วยนะคะ ที่ท่านเป็นคนเซ็นอนุมัติ เพราะท่านเห็นประโยชน์ นี่มันไม่ได้การไปเที่ยวนะ มันคือการไปดูงาน สิงคโปร์มีอะไรต้องศึกษาเยอะแยะ ก็เอามาเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงาน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบกันต่อเพราะศรีสุวรรณมาแล้ว
ค่ะ
ไปยื่นแล้ว และต่อไปก็จะเป็นบรรทัดฐานที่น่าสนใจมากก็คือคณะกรรมาธิการทุกคณะ หรือประธานรองประธาน จะเป็นสภาผู้แทนวุฒิสภา รัฐบาล หรือจะเป็นข้าราชการหน่วยงานไหนอย่างไร ก็เราจะได้เปิดเผย อย่างที่บอกไปเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เพราะก่อนหน้าน้องไบร์ทจำได้ใช่ไหมการดูงานต่างประเทศที่ร้อนแรงหนึ่ง ที่กรณี ปลัดกระทรวงอุดมศึกษา
อว กระทรวงอว
จำได้ใช่ไหม
จำได้ค่ะ
ไอ้นั่นเนี่ยก็ต้องเอามากางดูว่า ไปพักราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ไป เครื่องบินระดับไหนยังไง
ค่ะ
ภารกิจแต่ละอย่างเป็นอย่างไรหรือจะเป็นประเด็นอื่นใดน้องไบร์ทก็ดีแต่แน่นอนคุณริพัฒน์ก็จะถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นอย่างที่ว่าไป
ค่ะ
นี่กลายเป็นความกดดันเลยเนี่ย ใช่ไหม ที่จะเดินทางกันไปรอบนี้เนี่ย เมื่อวานนี้เปิดใจกันไปแล้วว่าเป็นยังไงก็ติดตามดูอ่ะ พอสมควรแล้วกระมังท่านผู้ชม มีประเด็นน่าสนใจปิดท้ายสักนิดหน่อย